สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ WatchWhat อี พี ที่ สามสิบสอง วันนี้พบกับมิวธัญญาค่ะ
แล้วก็เปลวไฟจากเปลวไฟ podcast ครับ
ก็วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงซีรีส์เรื่อง เอ่อ จะบอกว่าล่าสุดไหมก็ไม่ ไม่เชิง เพราะว่าอันนี้เพิ่งจะมาลง Netflix ก็คือเรื่องว่า
Happiness
เออ
คือชื่อเรื่องขัดกับธีมอยู่พักหนึ่งมาก
ชื่อเรื่องก็คือ โอ๊ย มีความสุขจังเลย
ใช่ แต่ตอนจบมันก็เฉลยนะว่าทำไมต้องชื่อ Happiness
อืม
เออ
ก็เรื่องนี้เกี่ยวกับอะไรคะ
เรื่องนี้มันเหมือนกับว่า background อะเกี่ยวข้องกับซอมบี้ แต่ว่าหลักๆแล้วอะซีรีส์จะถูกแทรกไปด้วยเรื่องของชนชั้นหรือสังคมต่างๆในเกาหลี
อืม อืม
เออ โดยถ้าเกิดว่าแบบเราดูแค่ประมาณสาม อี พี แรกอะมันจะยังไม่ชัดในเรื่องนี้
อืม
แต่พอตั้งแต่แบบ อี พี สี่เป็นต้นไปอะการแบบไอ้เรื่องของสังคมต่างๆในเกาหลีเรื่องการแบ่งชนชั้นอะซึ่งเกาหลีเขามีปัญหาเรื่องนี้ค่อนข้างจะสูงมาก ก็เริ่มแสดงให้เห็นตั้งแต่ อี พี ที่สี่จนถึง อี พี สุดท้ายเลย
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแบบคนในอพาร์ตเมนต์หรือว่าเป็นตัวของ อ่า คนในคล้ายๆกับรัฐบาลไหม
ใช่ใช่
เออก็ตามอืม
ใช่มีการแบ่งชนชั้นอย่างชัดเจนมาก
อืม
ต้องบอกก่อนนะว่ามันเป็นมินิซีรีส์อ่ะมันจะมีอยู่แค่สิบสองตอน
สิบสองตอนอืม
เออ เราเห็นด้วย
ซึ่ง ซึ่งคือ คือถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับซอมบี้แบบพื้นที่ปิดที่เราคุยกันเนี่ย คือมันแบบสิบสองตอนมันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
เออ
แต่ด้วยความที่ว่าเนื้อเรื่องอ่ะมันเดินมาดีมากเว้ย แต่ว่าตอนสุดท้ายอ่ะมันเหมือนแบบจบแบบรวบรวบรัดไปหน่อย
อ่าอ่า
อืม ที่คิด
ใช่เพราะว่าเรามองว่าปัญหาบางทีอ่ะไอ้ตรงกลางเรื่องอ่ะมันไปอืดมันจะมีช่วงแบบแวะอืดอ่ะอย่างกับที่เราแบบมันต้อง spoil แล้วแหละมันจะมีช่วงที่เหมือนกับว่าตัวซีรีส์อ่ะวนเวียนอยู่กับตัวเทรนเนอร์นานเกินไป
อืม ก็เหมือนแบบตัวเทรนเนอร์ก็ไม่ได้เป็นสักทีอ่ะเออ
ใช่แล้วก็ยิ่งรู้สึกว่าอ้าววนมันวนนานจนแบบมันมันลืมแบบพอมันจะมาเฉลยตอนจบอะเวลามันไม่พอเลย
อืม ใช่ มันเหมือนแบบ คือที่คิดอ่ะ ก็คือมันจะพยายามให้เราดูหลายๆมุมว่าการที่คนอ่ะมันจะกลายเป็น
เออ
อย่างนั้นอ่ะ
เออเออ
สาเหตุมันมีจากอะไรบ้างอืม
อืม
มันไม่ใช่แค่ว่าคุณกินยาแล้วคุณจะเป็นเลย
อืม
เออ กินยาแต่อาจจะยังแบบไม่มีอาการอะไรจนกระทั่งแบบมีคนแบบทำให้เราแบบมีอารมณ์โมโห
อืม
อะไรเงี้ย ก็จะทำให้เรากลายเป็นคนคลั่งได้
อืม
อืม
พอมันเป็นอย่างเงี้ยเรากลับรู้สึกว่าซีรีส์มันไปไม่สุดสักทาง
อืม
อะไรใช่ปะจะไปด้านซอมบี้ที่แบบหนีตายแบบเล่นกับพื้นที่ปิดก็ไปไม่สุด
อืม
จะไปด้านชนชั้นก็ไปไม่สุดเหมือนกัน
อืม
เออแล้วพอมาตอนหลังอ่ะมันมีการแทรกตัวฆาตกรต่อเนื่องเข้าไปอ่ะก็แปลเป็นแบบเหมือนกับว่าตัวซีรีส์ถูกเล่าสามประเด็น
อืม
เออเหมือนกับเหมือนพอมันเป็นอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ย มันเริ่มเยอะพอมันเยอะปุ๊บเนี่ยมันทำให้ตอนจบอะเรากลับรู้สึกว่ามัน drop
อืม
เออ
อืมตอนจบใช่แอบผิดหวังนิดนึง
ใช่มัน drop เพราะว่าเราไม่ได้เห็น ไม่ได้เห็นฉากหลายๆตัวละครที่จะถูกทำโทษตามที่แบบตัวเองได้กระทำลงไป
ใช่ แค่เห็นแบบเดินเข้าสารอะไรเงี้ยแต่เราไม่เห็นถึงว่าอ่ะคุณลุงตำรวจอีกคนนึงอ่ะเขาเป็นยังไงบ้างเขารอดหรือเปล่าอะไรเงี้ยอืม
<laughs> เออ ใช่ตัวละครมันหายไปด้วยเลย
ใช่
อืมแต่ว่าก็ถือว่าเป็นแบบซีรีส์ที่เรามองว่าโอเคเลย
อืม
เพราะถ้าเกิดเราไปดูซีรีส์ที่เล่นกับพื้นที่ปิดเกี่ยวกับซอมบี้อ่ะ ก่อนหน้านี้ที่พวกเราดูมามันคือ All of Us Are Dead
อืม
อันเนี้ยพื้นที่ปิดแล้วอันเนี้ยสิบหกตอนโอ้โห
ยืดอันนี้ยืดจริง
ยืด ยืดมากอันเนี้ยเล่าก็ถือว่าเร็วแล้วว่าเร็วกว่าเรื่องนั้นพอสมควรเลย
อืม
เพราะส่วนตัวคือเราอ่ะชอบพระเอก
อืม
เออพาร์คฮยองชิก คือเรารู้จักเขามาจากเรื่องอื่นไงแล้วก็แบบเพิ่งเห็นเขากลับมาแสดงเรื่องนี้เหรอว่าอ้าวคนนี้แสดงด้วยเหรออะไรเงี้ย
อืมอืม เออ มิวอ่ะชอบเรื่องนี้ตรงที่ว่ามันมีความสมจริง อืมคือมันไม่ได้แบบไปเป็นซอมบี้เลยอ่ะแต่มันเป็นเหมือนอาการข้างเคียงของยา
อืม อืม เออเขาเขาตีความดีมาก
เออคือมันแบบเออมันก็มีความเป็นไปได้ไงว่าแบบเออกินยานี้แล้วแบบมันทำให้มันเป็นคนคลั่งได้อะไรเงี้ยแล้วมันก็ไม่ได้เป็นตลอดเวลามันมีแบบอาการแล้วก็หายไปแล้วก็กลับมาเป็นอีกอะไรเงี้ย
อืม ใช่ เหมือนเขาตีความว่าคนเป็นซอมบี้อะคือเป็นอาการป่วยอย่างหนึ่งเหมือนเป็นคนป่วยโรคโรคหนึ่งอย่างเงี้ย
อืม อืม ใช่อืม
แล้วเราก็แค่หาเหมือนกับว่า
ยารักษาใช่อืม
ใช่ เออมันเป็นการตีความที่แบบว่าไม่ค่อยจะได้เห็น
อืม
ไม่ค่อยจะได้เห็นเลย
คือทุกเรื่องมันเหมือนแบบพอเป็นซอมบี้กัดคนเนี่ยก็คือซอมบี้ไปเลย ไม่ได้หาวิธีรักษาอะไรก็คือเห็นแล้วก็คือฆ่าแต่ในเรื่องนี้ก็คือแบบเอ้ยเขาก็คือคนอะทำไมเราถึงต้องฆ่าวะ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
อืม
เออมันมันเป็นการตีประเด็นแบบใหม่ไปเลยอ่ะ
อืม
เฮ้ยถือว่าตรงนี้ประเด็นนี้เรามองว่ามันโอเคมาก
ใช่
เออแล้วยังไงต่อ คือด้วยความที่ว่าซีรีส์อ่ะองค์ประกอบของมันอ่ะวนเวียนอยู่กับในตึกอ่ะแล้วตัวละครมันตัวละครถามว่ามันเยอะไหมมันเยอะแต่การเกลี่ยบทอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างทำออกมาได้โอเคพอสมควรเลยอย่างเงี้ยเพราะมันก็มี
อืม
part ที่แบบว่า พยายามที่จะผลิตยารักษาด้วย
อืม
ถึงจะไม่ได้แบบลงลึกก็เถอะก็แค่รู้สึกว่าเอ้าอย่างนี้เลยเหรอ
อืม อืมแต่คือแบบเหมือนตอนสุดท้ายอะมันก็ไม่เฉลยนะว่าแอนติบอดีอ่ะมันใช้ได้จริงหรือเปล่า
เออใช่ให้เราไปคิดกันต่อเอาเองอย่างเงี้ย
เออ เออเพราะว่ามันตัดแบบ skip time ไปเลยอ่ะปีนึงอะไรอย่างงี้ป่ะเอออยู่ๆพระพระเอกก็กลับมาปกติ
เออถูกต้องถูกต้อง
งง
เออ
เออ
มันก็ตรงกับชื่อเรื่องนะเออว่าแบบ happiness นะคือมันมาเฉลยตอนจบอย่างหนึ่งเราชอบตรงที่แบบว่า คำว่า happiness ในเรื่องอ่ะมันคือเหมือนกับว่าเป็นความสุขว่าแบบเราได้อยู่ด้วยกันอ่ะ
อืม
เพราะมันจะมีฉากที่เหมือนกับว่านางเอกอะกลับมาหาพระเอกตอนจบ
ตอนที่พระเอกกลายเป็นแล้วเออ
แล้วก็บอกว่าแบบเออยังไงก็ขอให้ได้อยู่ด้วยกันก็พอแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออเราชอบแบบมันมาวกมาจบอย่างเงี้ยตามชื่อเรื่องสักทีวะ
อืมแต่คือแบบไอตอนที่มาเฉลยว่าเราล็อกดาวน์กันแค่ตรงอพาร์ตเมนต์อะโหดร้ายอยู่นะ
เอออึ้งมาก
เออแบบข้างนอกคือใช้ชีวิตกันปกติแต่คือข้างในก็คือแบบเป็น
โอ้โหหนีแทบตาย
เออโหดร้ายนะอันเนี้ย
แค่ต้องการทดสอบป่ะว่าแบบเหมือนต้องแค่แค่ต้องการทดสอบนางเอกได้ป่ะ
ใช่อืมโหดว่ะ
โหดโหดโหดตรงนี้โหดมากเพราะตอนแรกเราอ่ะ คิดว่าเฮ้ย ข้างนอกน่าจะถูกล็อกด้วยเพราะมันมีข่าวมีอะไรแล้วก็ตรงนี้ถูกตัดไฟตัดน้ำตัดเน็ตตัดทุกอย่าง
อืม อืม
จนสุดท้ายพอแบบใน อี พี สิบเอ็ดที่นางเอกออกไปข้างนอกที่แบบโดนจับไปแล้วอ่ะ
อืม แล้วเห็นว่าทุกอย่างปกติ
เออ
เออ
แม่งเอ้ย contrast ชิบหาย
แต่ชอบตรงนี้ตรงที่ว่าแบบตัวละครมันไม่โง่อะ
ใช่เราเห็นด้วย
แม้กระทั่งตัวเด็กซอยุนคือปกติแล้วอะถ้าเป็นเรื่องอื่นๆอะก็จะแบบตามหาแม่แบบขอไปด้วยสิจะแบบไม่อยากอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยแต่นี่คือแบบอยู่ในห้องนะห้ามเปิดประตูห้ามนู่นห้ามนี่โอเคเชื่อฟังหมดทุกอย่าง
ใช่ ใช่
เออมีซอมบี้มาเคาะประตูนางก็ยังแบบเอคองอันนี้ไว้อะ
ใช่ใช่ใช่
คือฉลาดเป็นเด็กที่ฉลาด
ใช่
อืม
เราชอบตรงนี้เพราะว่าตัวละครแม่งไม่โง่นี่แหละ
จริงแต่นางเอกก็คือบูไม่ไหว
ไม่โง่เลยไม่มีตัวละครคือสังเกตนะว่าหลายตัวละครน่ะไม่ได้โง่
อืม
ไม่ได้โง่เลย
มันจะมีเป็นความโลภมากกว่าความเห็นแก่ตัว
ใช่
อืม
เพราะยิ่งจำนวนตอนเยอะยิ่งแสดงให้เห็นธาตุแท้ของแต่ละตัวละครที่เพิ่มมากขึ้น
ใช่
รวมถึงแบบ hidden agenda ที่แต่ละคนมีอยู่ในใจอ่ะเอาแบบต้องการอะไรจะทำอะไรอะไรแบบเนี้ย
อืม
เออคือมันไม่ใช่ซีรีส์ซอมบี้อ่ะเอาจริงๆมันคือซีรีส์ที่แบบตีแผ่ด้านมืดจิตใจคนด้วย
อืมเหมือนแบบถ้าเกิดเจอเหตุการณ์แบบนี้ปุ๊บเราเหมือนแบบเราได้เห็นธาตุแท้ของคนแต่ละคนว่าเขาเป็นยังไง แบบภายนอกเขาอาจจะแบบเอ้ยดูเป็นคนใจดีเป็นคนนิสัยดีอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายแบบก็มีความโลภความเห็นแก่ตัวอยู่
ใช่ ใช่
อืม
เพราะมันเป็นสถานการณ์ที่แบบทุกคนถูกบีบมันเนาะ
อืม
เออ
อืม
มันก็ต้องอยู่ที่ว่าใครจะคุมสติได้มากกว่ากันอย่างเงี้ย
ใช่
แต่มันก็ไม่ใช่ตรงที่แบบว่าตัวละครมันไม่ได้แบบ
อืม
ทุกอย่างมันดูเป็นเหตุเป็นผลกันหมดอ่ะมันไม่ได้แบบ
อืม
ไปตายโง่อ่ะ เออเออเออ
ใช่อืม
ถึงจะมีบางช็อตที่แบบรำคาญตัวละครบางตัวบ้างก็เถอะ
เออก็มีเนอะรำคาญ
ใช่ มันก็เป็นสไตล์หนังซอมบี้หรือซีรีส์ซอมบี้ที่แบบว่ามันต้องมีตัวละครโง่ๆเพื่อนำพาไปสู่เหตุการณ์บางอย่าง
อืม
เออแต่ถ้าเกิดว่าทุกคนที่ว่าจำนวนตอนมันเยอะอะเนาะเรารู้สึกว่าถ้าตัวละครเนี่ยมันโง่แค่ครั้งเดียวแล้วมันจำอะเราโอเค เอออันนี้มันก็มีมันก็แบบบางตัวก็โง่แค่ครั้งเดียวแล้วมันก็จำนะ
อืม
มันไม่ได้แบบโง่ซ้ำโง่ซ้อนนะโง่แล้วโง่อีกอะ feel แบบว่าเอ้ามึงเพิ่งไปโดนมามึงก็ทำอย่างนี้อีกแล้วเหรออันนี้คือมันไม่มีไงมันไม่ค่อยมี
อืม อืม
เอออันนี้อันนี้เราโอเคมาก อืมอ่ะ มันไม่มีอะไรจะพูดแล้วกับเรื่องเนี้ยเพราะ มันไม่ค่อยมีประเด็นอะไรเท่าไหร่
พูดถึงต้องพูดถึงจุดที่ชอบกับไม่ชอบไหม
ใช่
อืม ก็อย่างที่บอกว่าถ้ามิวมิวชอบที่ว่ามันเป็นความสมจริงตรงที่มันไม่ใช่ซอมบี้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันเป็นอาการข้างเคียงของยา
อ่า อืม
เออซึ่งมันเป็นไปได้กับความเป็นจริง
อืมอืม
อืมแล้วก็ชอบที่ตัวละครมันไม่โง่
เออ
เออแล้วก็แบบในบางซีนอ่ะมันมีความเซอร์ไพรส์อยู่ อย่างเช่นในการหาตัวว่าใคร ติดเชื้อแล้ว
เออเออเออ
ฉากนี้ก็คือแบบเออเซอร์ไพรส์จริง
ซีนนี้เจ๋ง
เออชอบแบบความแบบกิมมิคเด็กๆน้อยๆส่วนจุดที่ไม่ชอบอ่ะ ก็ก็อย่างที่คุยกันก็คือปมมัน ไม่ไม่ค่อยคลายเท่าไหร่เออมันเหมือนแบบจบแบบไม่ค่อยสมบูรณ์แบบไปไม่สุดสักทางอะไรเงี้ย
เออ ตามสไตล์ซีรีส์เกาหลีเลยมีปัญหากับตอนจบ
อืม <laughs> เออแบบดำเนินเรื่องมาดีมากแบบมาตายตอนจบ
เออ
อืม
ต้องถึงเราแล้วใช่ปะ
เออ
ส่วนที่เราชอบอ่ะเราอ่ะรู้สึกว่า ตัวซีรีส์อ่ะมันทำ สถานการณ์ต่างๆอ่ะให้มันดูแบบ สมจริง
อืม
คือตัวละครตัวเอกอ่ะเป็นตัวละครที่มีสติมากที่สุด
อืม
แล้วก็ใช้สติในการแก้ปัญหาทุกอย่างคือไม่ได้ตื่นตระหนกจนเกินไปอ่ะอาจจะเพราะได้ว่า background ทั้งคู่เป็นตำรวจ
อืม
มันก็ยิ่งแบบดูดูแล้วรู้สึกว่าเออ ดูสมจริงมากแล้วสองคนเนี้ยเขาไม่ได้แบบมีภาระอะไรผูกพันเยอะแยะไม่เหมือนกับคุณในรุ่นพี่ตำรวจที่แบบเขามีเมียอยู่ข้างนอกเขาจะมีความกังวลอะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็ทั้งคุณลุงตำรวจแล้วก็เอ่อพี่ชายของชั้นสี่ก็แบบห่วงแบบคนข้างนอกอะไรอย่างนี้
ใช่ ใช่ เราก็จะเห็นว่าแบบพอเหมือนสภาพจิตใจเราอ่อนแอเนี่ยเราต้องหาที่พึ่งถูกปะเราก็จะเห็นเหมือนกับว่าการแบบไปเข้าลัทธิไปฟังคำสอนอะไรต่างๆอย่างเงี้ยซึ่งตรงเนี้ยมันก็สื่อถึงเกาหลีใต้นะเพราะเกาหลีใต้เขามีลัทธิอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นแบบ
อืม อืม
conspiracy พวกเนี้ยค่อนข้างจะเยอะมาก แล้วพอแบบที่มันมีการแบบไปสืบสวนไปจับกุมก็จะเห็นว่าเจ้าหน้าที่แต่ละที่อ่ะก็จะแบบกินเหล้านั่นนี่อยู่ดีคือแบบไม่ได้แบบทำตามที่ตัวเองสอนอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
เออแล้วตรงนี้คือส่วนที่แบบเรารู้สึกว่ามันเป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆมากที่แบบว่าเฮ้ยมันเสียดสีอยู่นะ เออ
อืม
ซึ่งตรงนี้เราจะไม่เห็นจากละครไทยหรือซีรีส์ไทยหรือภาพยนตร์ไทยเท่าไหร่
อืม
เออ
อืม
เอออันนี้อันนี้คือแบบสิ่งที่เราเริ่มจับประเด็นได้แบบเยอะมาก
อืม
แล้วก็ มันก็จะมีส่วนที่เราไม่ชอบอยู่ ก็คือ อย่างที่บอกอะ ตัวซีรีส์ไปไม่สุดสักทาง จะไปเสียดสีสังคมก็ไปไม่สุดไม่ได้แบบไปจนสุดโต่งจะไปซอมบี้ก็ไม่ได้แบบไปเยอะขนาดนั้นเราก็จะไปแบบเรื่องฆาตกรรมฆาตกรรมต่อเนื่องก็ไม่ได้ไปเยอะอะไรอย่างนั้น
อืม อืม
เพราะมันเหมือนกับว่า ตัวซีรีส์พยายามแบบ save อะ save ตัวเองไว้แบบเพื่อเพื่อไม่ให้ตัวเองแบบไปธีมใดธีมหนึ่งเยอะเกินไปเพราะประเด็นอื่นจะหลุดอะ มันก็เหมือนกับว่าอยู่กับครึ่งกลางๆเกินไปด้วยด้วยเหมือนกันอะ
มันเลยไม่สุดไง
ใช่
อืม
เพราะว่าในกับไอ้ตอนที่แบบใส่ตัวละครที่แบบว่าเป็นฆาตกรรมต่อเนื่องอะเราว่าไม่ต้องใส่ก็ได้
อืม
ยังรู้สึกว่าตัวละครนี้แบบ มันก็ดูเบาไปเพราะว่ามันมีบทจริงๆอะแค่ประมาณสาม
อืม
สองสามตอนหลัง
อืม
เรากลับรู้สึกว่าถ้าเกิดให้ตัวละให้เวลากับตัวละครตัวนี้มันเยอะขึ้นน่ะ อาจจะสนุกกว่านี้ก็ได้
อืม
ถ้าเกิดเราเริ่มเห็นแรงใจว่าตัวละครตัวเนี้ยมันฆ่าคนเนี่ยเพราะว่าแบบอะไรไม่ชอบชนชั้นหรืออะไรเงี้ยก็จะยิ่งแบบ
อืม
ไปเติมอีกประเด็นหนึ่งได้อันนี้ที่เรารู้สึกว่าควรจะต้องมาเป็นแบบอย่างนี้เออ
อืมอืม
พอพอมันอย่างที่บอกมันหลายประเด็นพวกเนี้ยก็ทำให้ตอนจบอ่ะ
มันเบา
มัน มันเบาใช่เพราะมันแบบตัดจืบแล้วก็
อืม เหมือนรีบอ่ะ
จบเออใช่
เอาจริงเพิ่มตอนที่สิบสามมาก็ได้นะ
ใช่ใช่
สักหนึ่งตอนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ก็ก็ประมาณนี้แหละที่ไม่ชอบเออ
อืม
คือไอ้ส่วนชอบเรารู้สึกว่ามันเยอะมันเยอะมากเพราะมันเป็นซีรีส์ที่ยิ่งดูไปมันยิ่งคิดตาม
อืม
เออมันยิ่งคิดตามจริงๆใช่
มันให้ข้อคิดหลายๆอย่างอืม
มันไม่ใช่เป็นซีรีส์ที่แบบว่าดูจบแล้วก็จบเลยในฐานะที่เป็นแบบซีรีส์ซอมบี้อ่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นกับมิวก็รู้ว่าเราชอบดูซีรีส์ซอมบี้หนังซอมบี้มาก เออนี่มันทำให้เราแบบคิดตามอ่ะ ถ้าในความเห็นเราเรื่องเนี้ยเทียบกับ All of Us นะเราชอบเรื่องนี้มากกว่า
อืมเออมึงชอบเรื่องนี้มากกว่านะ
ใช่ มันมีความกลมกล่อมกว่า
อืม
มันมีความแบบแตะในประเด็นที่แบบรู้สึกมันจับต้องได้มากกว่า เพราะว่า All of Us น่ะเรามารู้สึกว่ามันหลุดโลกตรงที่แบบว่าตัวละครมีพลังพิเศษพอแบบโดนกัดแล้วมันแบบ
เออ
อย่างเงี้ยเออเออ
ฆ่าเท่าไหร่ก็ไม่ตาย
ใช่ใช่เราก็เลยแบบรู้สึกว่า มันไปไม่อันนั้นมันคือแบบมันไปแบบสุดโต่งไปแล้วอ่ะ
อืม
เออ นั่นแหละ
เอามึงชอบชอบอย่างหนึ่งก็คือเหมือนแบบ
อืม
ที่มันจะมีสติใช่ป่ะซอมบี้อ่ะเออแล้วแบบมีการกลัวตำรวจมีการกลัวอะไรอย่างเงี้ยแต่อ๋อแต่แล้วก็มันก็มีจุดหนึ่งที่
ใช่ เออ
มันจะมีคนหนึ่งที่แบบที่ติดเชื้อแล้วแบบพยายามจะเข้าตึกให้ได้จำได้ปะที่แบบตอนแรกมาอยู่ในที่ที่จอดรถอะไรอย่างเงี้ยแล้วสุดท้ายก็คือเข้ามาได้แล้วตอนที่โดนนางเอกไล่อ่ะแล้วนางก็หายไปเลย
อ่า เออเออเออ
เออคือแบบก็เลยคิดว่าเออมึงไล่ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอวะ
อืมอืม
เออแล้วก็ตอนที่อ่าคุณลุงรปภที่โดนยิงเฉียดไปอ่ะ เออแล้วก็หลบเข้าไปอยู่ในทางลงทางหนีไฟแล้วก็หายไปเลยทั้งที่ตรงนั้นก็คือแบบไม่ได้ปิดปะ
เออเออ
ก็แค่ล็อกเอาไว้แต่แบบข้างล่างมันยังทะลุออกไปได้อะเออก็คือหายไปก็เลยงงๆเหมือนกันว่าเออหายไปไหนวะ
เออเออ อืมอืม เอออันนี้ก็น่าคิดถ้าเกิดแบบตอบแบบเข้าข้างซีรีส์นะอาจจะแบบว่าเคลียร์ทางให้นางเอกออกมาไงที่แบบว่าก่อนก่อนตอนที่มันเป็นตอนที่นางเอกต้องออกไปอาจจะต้องเคลียร์ทางให้ก่อนเพราะมีทหารเยอะแล้วก็ล็อกแค่ที่เดียวอ่ะเพราะถ้าเกิดตอนนั้นที่ดูก็คือไม่ล็อกทั้งเมืองไอ้เหี้ยชิบหายแล้วทหารจะสู้ได้เปล่าวะ
อ่าอ่า อืม อืม ใช่มันหลอกไงมันหลอกเออ
แต่สุดท้ายก็คือแบบไอ้ห่าแม่งแค่อพาร์ตเมนต์ตรงนี้แค่คอนโดตรงเนี้ย
ใช่โหดอ่ะ
เรา เราอะก็เลยคิดว่าอาจจะแบบมีทหารมาจัดการให้
คือเนี่ยคือตอนแรกอะก็คิดเหมือนกันว่าทำไมฉากที่แบบเวลามันออกมอไปข้างนอกอะ ไม่เห็นมีแบบใครเดินอะไรเลยวะก็เลยอาจจะคิดอีกอย่างหนึ่งก็คือพวกทหารอะเข้ามาเก็บไป
อืมอืมอืม
อืมเพราะเหมือนรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเขาเจอใครที่ติดเชื้อเขาจะจับไปรวมกัน อืม
อืมอืม
เพราะไม่งั้นอะเราถ้าเกิดเรามองออกไปอะเราต้องเห็นมีแบบเดินเดินกันบ้างปะ
ก็เนี่ยคิดว่าช่วงแรกอ่ะมีคนติดแต่ว่า
เออ
พอหลังๆอ่ะ อี พี หลังๆอ่ะตอนหลังจากที่แบบประกาศว่าคลายล็อกดาวน์แล้ววันนั้นอันนั้นคือหลังจากที่แบบบอกว่าจะต่อล็อกดาวน์จำได้ปะ
อืม
แล้วตอนนั้นคือแม่งคลายแล้วจริงๆเออครับว่าเริ่มคลายแล้วอะไรเงี้ยแล้วพอเหตุการณ์ตอนนั้นน่ะมาจนถึงตอนที่นางเอกออกไปมันประมาณบวกสองวันหรือสามวันนี่แหละ
อืม อืมอืม
ก็อาจจะเป็นช่วงที่แบบคนเริ่มกลับมาใช้ชีวิตไง
อืม
เออเราเรามองอย่างนี้นะเพราะเหมือนกับว่าเวลาเราแบบเพิ่งบอกว่าเฮ้ยเหมือนตอนที่เราติดโควิดกันอะไม่ใช่ตอนที่เราติดโควิดสิตอนที่แบบว่าอีเหี้ยแม่งตอนที่แบบประเทศพวกเราแบบล็อกดาวน์เพราะโควิดแล้วพอเขากลับมาเปิดห้างอะสังเกตว่าห้างคนจะยังน้อยอยู่
อืม อืม
ต้องรอผ่านไปประมาณหนึ่งวีคก่อน
เออต้องรอสักพักหนึ่ง
แล้วว่าอันนี้ก็อาจจะเป็นแบบเคสเดียวกันที่แบบว่าก็ก็คลายแล้ว
อืมแต่แล้วเราก็มาคุยกันเหมือนแบบมันมีหลายอย่างที่เราไม่ค่อยเข้าใจใช่ปะ เออแต่พอเหมือนเปลไปอ่านเหมือน spoil ปะเหมือนเป็นการวิเคราะห์หนังอะ
เออเออ ใช่
หลายๆจุดมันก็ทำให้เราเข้าใจมากขึ้นนะอย่างเช่นว่าที่บอกว่าห้องทดลองสิบสามที่เปลบอก
ใช่ ใช่ใช่
เออแล้วเปลบอกว่าเพื่อนนางเอกอะอยู่ในห้องเลขที่สิบสามก็เลยคิดว่าเพื่อนนางเอกอะเป็นตัวทดลองยาอืม
มัน ใช่ ใช่ ใช่มันก็จะชัดมากขึ้น
เออก็เลยคิดว่าหนังเรื่องเนี้ยคือแบบมัน detail จ๋าถ้าเกิดว่าคนเขาวิเคราะห์กันจริงๆอ่ะก็น่าจะเข้าใจได้มากกว่านี้อืม
ใช่ แต่ด้วยความที่ว่ามันไม่ใช่แบบมันเป็นมินิซีรีส์อะเนาะแล้วมันไม่ได้ดังมาก
อืม
เพราะมันไปฉายผิดที่
มันควรจะมาลง Netflix ตั้งแต่แรก
ใช่มันมัน คืองานภาพอะไรมันดี
อืม
อืม
เพราะอย่างก็มีน้องเปลบ่นว่าตอน วี ไอ ยู วี ไอ ยู ก็คือแบบไม่ชัดเลยอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่มันไม่ชัดไม่ชัด เออ อืมต้องต้องให้คะแนนละให้เท่าไหร่
อามิวให้แปด
เจ็ดจุดห้า ก็อย่างที่บอกอะ ขอหักประเด็นตรงนั้นไปแค่นั้นแหละ
อืม
แต่ถ้าเกิดเรามองว่าถ้าดูแบบทั่วไปอะเราว่าคนจะชอบเยอะ ชอบเยอะมาก
คือตอนแรกตอนที่แค่ลง วี ไอ ยู อ่ะก็เห็นคนพูดถึงเยอะนะว่าแบบดี
ใช่ใช่
แต่ก็ไม่คิดว่าจะจะได้ขนาดนี้อืม
ใช่โอ้โหนี่เราว่าดีกว่า All of Us เยอะ
อืม
เยอะมาก คือ All of Us เรารู้สึกว่าแบบ เดี๋ยวก็ต้องมีคนกลับไปดูคะแนนของเดิมว่าเอ้ยเอามึงให้เท่านี้ทำไมอันนี้มึงบอกว่า <laughs> ไม่
<laughs> มันคนละแนวกัน
ใช่มันคนมันคนละแบบกันเนาะในความเห็นของเราคือเรามองว่า
อืม
อย่างที่บอกไปอ่ะมันไม่ใช่ซีรีส์แค่เป็นซอมบี้มันไม่ใช่เพียวซอมบี้แต่มันคือการเสียดสีสังคมใช่ใช่
อืม ติดโรคโรคหนึ่งเออแล้วก็แบบเสียดสีสังคมด้วย
ใช่ก็ประมาณนี้สำหรับ Happiness เนาะก็ถือว่าเป็นหนึ่งในซีรีส์ที่เรามองว่า
อืม
ดี
คนดู
ใช่ดูได้เพลินเลย เออแล้วตัวเนื้อเรื่องอ่ะไม่ได้แค่แบบพูดถึงประเด็นซอมบี้อย่างเดียวแต่มันพูดถึงการใช้ชีวิตการพูดถึงแบบ ความสุข ต่างๆที่แบบแต่ละคนมันจะไม่เหมือนกันนะในซีรีส์อ่ะ
อืม อืม
เออสุดท้ายเราก็จะเหมือนกับว่าสุดท้ายเราก็เหมือนจะพบได้ว่าเออบางทีแล้วความสุขอ่ะมันอาจจะไม่ได้อยู่ที่สถานที่ไม่ได้อยู่ที่สิ่งของที่เรามี เออแต่มันอยู่ที่แบบคนที่อยู่ข้างๆเรามากกว่า
อืมโอเค
เออ ก็ประมาณนี้เนาะ
อืม
อ่ะปิดละ
<laughs> แล้วพบกันใหม่
<laughs>
อี พี หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ